หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ ที่มีการปรับตัวลดลงในช่วงเช้านี้ขานรับกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนะคะเป็นภาพที่อาจจะทำให้นักลงทุนหลายท่านกังวลนะคะ
ครับ
ว่าหุ้นไทยลงมาแรงแบบนี้กลยุทธ์จะเป็นยังไงนะคะ
อืม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่เปิดทำการซื้อขาย เซ็ต Index มีการปรับตัวลดลงมาแรงถึง สิบเอ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะ ภาพของตลาดหุ้นก็ถือว่าต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เมื่อวานนี้ลงไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ จุด ยืนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ สี่หมื่น กว่าล้านบาท แล้วก็ต่างชาติขายออกมาประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท เช้านี้ลงต่ออีก สิบ จุด แนวโน้มหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะลงไปลึกขนาดไหน
ฮะ นั่นสิฮะแต่ว่าดูจากห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็มีบางตัวสามารถฝ่าดงเลือดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับอย่างอันดับหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็น
นะคะ ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ ครับอยู่ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างขึ้นมาได้ สี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ส่วนปตท.อันนี้ไม่ต้องห่วงฮะลงแน่ๆราคาน้ำมันร่วงมาถึงสี่ดอลลาร์ปตท.ก็เลยลงมาสามบาทอยู่ที่สามร้อยสิบหก Advance คงที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดผลประกอบการออกมาดีมากนะครับ บี ที เอส ลดลงมาห้าสตางค์ ซี พี เอฟ ลดลงมายี่สิบห้าสตางค์ช่วงนี้พาไปตรวจสอบทิศทางของตลาดรวมถึงการปรับกลยุทธ์กันดูหน่อยนะครับว่าทำยังไงดีอยู่ในสายกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.ธนชาตคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจคุณพิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโมนาและคุณธนวันครับ
ค่ะ ดูจากภาพตลาดต่างประเทศแล้วก็สะท้อนมาถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงวันนี้แนวโน้มเป็นยังไงต่อไปคะคุณพิชัย
เราคงเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับที่เมื่อ
อืม
ค่ะ
คืนนี้ดาวโจนส์ติดลบไปถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยุโรปติดลบไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงน้ำมันร่วงแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังโอบามาเนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองนะครับแต่ริพับลิกันเนี่ยยังคงครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสตรงนี้ทำให้ตลาดหวั่นเกรงนะครับว่าหากล้มเหลวในการหาข้อสรุปการลดการใช้จ่ายรวมถึงต่ออายุมาตรการลดภาษีก่อนสิ้นปีนี้นะครับจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยสูญเสียแรงส่งจนอาจถึงขั้นเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยรอบใหม่ครับและขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่ง
ค่ะ
อี ยู ก็ได้ลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจยูโรโซนนะครับจากพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยประเมินว่าจะโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มองว่าปีหน้าจะเหลือโตเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับนะฮะตอนนี้เราเห็นสัญญาณเศรษฐกิจเยอรมันซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในยูโรโซนเนี่ยเริ่มชะลอลงเร็วกว่าที่เคยคาดการไว้นะฮะก็เป็นสัญญาณล่าสุดนะครับยูโรโซนสิบเจ็ดบวกสิบเป็นยี่สิบเจ็ดประเทศเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจรวมกันประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกนะครับในขณะที่สหรัฐเองเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกถ้ารวมญี่ปุ่นเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามเสาหลักเศรษฐกิจโลกเนี่ยรวมๆกันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่มันงอนแง่นเต็มทีนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าวันนี้หุ้นทั่วโลกเนี่ยก็กลับมากังวลเรื่องเดิมคือเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับแม้ว่าในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยทางกรีซจะสามารถอนุมัติแผนการปรับลดค่าใช้จ่ายลดการขาดดุลงบประมาณรอบใหม่นะครับอีกสามจุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หมื่นล้านเหรียญยูโรซึ่งจะทำให้ ได้รับ เงินช่วยเหลืองวดถัดไปเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงกับการผิดนัดชำระหนี้นะครับแต่ปรากฏว่าตลาดให้ความสำคัญกับข่าวลบจากสหรัฐแล้วก็ยูโรมากกว่าเรื่องของกรีซครับนะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของหุ้นมือถือเนี่ยแม้ว่าตัวผลประกอบการของ Advance จะออกมาดีมากนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยตลาดก็ยังคงกังวลกับการตรวจสอบการประมูลใบอนุญาต สามจี ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อนะครับก็ทำให้หุ้นในกลุ่มมือถือในภาพรวมเนี่ยยังคงถูกกดดันต่อไปในขณะที่พลังงานและก็ปิโตรเคมีเนี่ยวันนี้ปตท.สผ.ซื้อแล้วไม่ได้สิทธิ์เพิ่มทุนเป็นวันแรกนะครับฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยทั้งกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีถูกกดดันจากการที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกร่วงแรงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ
ครับไอ้เรื่องของมาตรการ
ค่ะ
Fiscal Cliff เนี่ยนะครับหรือว่าหน้าผาทางการคลังเนี่ยถือว่ากระตุกตลาดหุ้นลงมาแล้วสะเด็ดน้ำหรือยังหรือว่ามีโอกาสจะกระตุกลงมาได้อีกคุณพิชัยฮะ
ตรงนี้เป็นเป็นความเสี่ยงใหญ่นะครับที่ได้เรียนแล้วว่าคือถ้าถ้าไม่สามารถหาข้อสรุปได้เนี่ยจะอัตโนมัติเลยนะครับต้นปีเนี่ยก็จะลดการใช้จ่ายทุกรายการพร้อมๆกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ลดการใช้จ่ายไปได้
อืม
หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเป็นเวลาสิบปีแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าไม่ต่ออายุมาตรการลดหย่อนภาษีเนี่ยจะทำให้รัฐบาลของสหรัฐเนี่ยเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นถึง ห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ห้าแสนบวกหนึ่งแสนคือหกแสนล้านเหรียญสหรัฐเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านล้านเหรียญสหรัฐจะพบว่ามันตกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
ถ้าอยู่ดีๆ แรงกระตุ้นจากภาคการคลังโดยการทำงบขาดดุลพลิกกลับลดลงถึงหกแสนล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยยุ่งเหมือนกันนะฮะเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่อาจจะถดถอยรอบใหม่ครับเป็นเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นความเสี่ยงใหญ่ที่แม้กระทั่งฟิปเองเมื่อคืนนี้ก็ออกมาเตือนนะครับว่าถ้าไม่สามารถหาทางออกได้อาจจะต้องปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของทางของทางสหรัฐลงครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ คุณพิชัยมองว่าปัจจัยนี้น่าจะกดดันมากพอสมควรไหมคะ
เรื่องยุโรปเรื่อง fiscal cliff จะเป็นตัวแปรที่กดดันตลาดโดยรวมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงเอาระยะใกล้ๆนี้ก่อนนะคะนักลงทุนควรจะมีการบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีคะ
ครับ ตอนนี้เราหลุดแนวรับหนึ่งสองเก้าห้าลงมานะครับ
อืม
ก็มองแนวรับถัดไปตรงแถวๆหนึ่งสองแปดศูนย์ครับนะแล้วผมคิดว่าตลาดโดยรวมเนี่ยจากมิถุนายนขึ้นไปสูงสุดหนึ่งสามหนึ่งสี่ยังไม่ได้พักใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงพักฐานอยู่ครับนะสภาพคล่องทั่วโลกยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจังหวะที่หุ้นย่อลงมาหนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งส สองเจ็ดศูนย์ ค่อยเป็นจังหวะในการซื้อหุ้นเพิ่มครับโดยเน้นในหุ้น Defensive ที่มีเรื่องราวการเติบโตเฉพาะตัวเช่น พวก บี ที เอส เช่น เรื่องของ เอ โอ ที เช่นของรุ่นโรงพยาบาล บี จี เอส อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณพิชัยก็แนะนำให้ถือเงินสดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วให้ทยอยขายมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้ว แอล ที เอฟ นี่เข้าพร้อมๆกันใช่ไหมฮะประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์
ฮะ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เหมือนกันหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วนะฮะก็จะสิ้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลงมารอบนี้อย่าลืมใช้สิทธิ์ซื้อนะสำหรับคนที่
ฮะ
อัตราภาษีเยอะหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องซื้อนะครับเนื่องจากก็เสมือนหนึ่งเราซื้อหุ้นในราคาที่มีส่วนลดเท่ากับอัตราภาษีก้าวหน้าที่ท่านเสียอยู่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพิชัยมาก
ยินดี
ขอบคุณ
นะคะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แนวรับนะคะ หลุด หนึ่งสองเก้าห้า ลงมาจะไปที่ หนึ่งสองแปดศูนย์
ครับ
นะคะ แล้วก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาพอสมควร ใครที่รอซื้อ แอล ที เอฟ อยู่ก็เข้ามาซื้อในช่วงจังหวะนี้ ส่วนการเข้าไปรับหุ้นในช่วงนี้นะคะ
อืม
หลายท่านก็อดไม่ได้ที่จะเล่นหุ้นนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัจจัยลบมากมาย จากในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าในมุมของคุณพิชัยแนะนำหุ้นในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตดี บริษัทของเขานั้นมีแนวโน้มของธุรกิจที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที หรือว่าหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพ บี จี เอช นะคะ ส่วนหุ้นของ บี ที เอส หลังจากที่ทำ New Highs มานะคะ แนวโน้มก็ยังคงเข้าไปสะสมได้ต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นคำแนะนำจากคุณพิชัย ส่วนภาพบรรยากาศของตลาดหุ้นหลังจากนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าดูยังมีปัจจัยเสี่ยงมากมาย ปัจจัยเสี่ยงที่ว่านี้เป็นปัจจัยเสี่ยงใหญ่ที่น่าจะกดดันภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้คาบเกี่ยวไปจนถึงปีหน้านะคะ
ใช่ฮะ